เงินของกูเอาให้พี่กัสเราใช่ไหม500อ่ะ
บางละมุงนะครับโดยเฉพาะในเขตเมืองพัทยาและโดยรอบนะครับ สถานการณ์โดยรวมของน้ำนะครับในปีนี้นะฮะค่อนข้างจะมีน้อยกว่า เกณฑ์ทุกปีที่ผ่านมาทุกรอบปีที่ผ่านมานะครับทำให้เกิด การ ขาดแคลนน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปาจะเห็นได้จากอ่างเก็บน้ำมาบประชันที่เราเห็นเนี่ยณปัจจุบันก็แห้งขอดนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นปัญหาหลักๆเลยเพราะในเมืองพัทยาก็ใช้ตัวนี้เป็นน้ำหลัก เพราะนั้น สภาวะอย่างนี้ทำให้เราจำเป็นต้องบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบนะโดยความเพื่อความไม่ประมาท สามารถมีน้ำใช้ไปถึงฤดูฝนหน้าการประปาส่วนภูมิภาคสาขาพัทยาเองก็จำเป็นต้อง จ่ายน้ำ ลดแรงดันลงนะครับแล้วก็บางช่วงอาจจะต้องสลับพื้นที่จ่ายบ้างหรือจ่ายเป็นช่วงเวลานะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่สูงนะครับหรือพื้นที่ปลายท่อหรือมีท่อขนาดเล็กเนี่ย ก็จะได้รับผลกระทบก่อน อย่างไรก็ตามเนี่ยทางการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ย ก็ยังมีระบบลดน้ำนะครับลดน้ำที่คอยเสริมให้ในส่วนที่ปลายท่อหรือที่สูงที่น้ำไม่ไหลเนี่ยก็สามารถร้องขอมาได้ที่การประปาสาขา พัทยานะครับ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรายังมีท้องถิ่นต่างๆที่ให้การสนับสนุนนะครับช่วยเสริมลดน้ำเข้ามาในพื้นที่ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณในส่วนของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ
ข้อมูลปริมาณน้ำอะครับพี่ในปัจจุบันนะครับ จากเมื่อก่อนที่บอกว่ามี40จาก5อ่างครับ
ครับ
คือเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ห้าอ่างปัจจุบันที่พัทยามีก็มีอ่างมาบประชันห้วยชักนอกห้วยขนจิตห้วยสะพานแล้วก็หนองกลางดง เดิมความจุอยู่ประมาณสัก39ล้านเศษหรือ40ล้านปัจจุบันก็เหลือไม่เกิน 10% แล้วก็ประมาณ3ล้านเศษเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าปริมาณน้ำคงเหลือที่จะใช้ให้ถึงช่วงฤดูฝนหน้าเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องช่วยกันประหยัดส่วนก็ไม่ต้องกังวลนะการประปาก็พยายามจัดหาน้ำจากข้างนอก5อ่างเนี่ยก็เข้ามาเสริมในพื้นที่ด้วยรวมถึงปัจจุบันก็ได้ไปขอความอนุเคราะห์จากกรมชลประทานขอใช้น้ำเพิ่มเติมที่ มาก